วันนี้เรามาพารีวิว CBR 1000 RR SP นะครับผม ได้ข่าวว่าคันนี้คือแฟตมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแฟนมาแล้วนะครับ อยู่ที่191แรงม้า
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ช่อง CFR Rider นะครับ วันนี้เรามากับช่องชื่ออะไรครับ
tm Moto bike ครับ
นี่ครับ แปะไปเลยครับ
<laughs>
วันนี้เรามาพารีวิว CBR 1000 RR SP นะครับผม แต่ง เต็มจุดเลยครับ ไม่มีที่แต่งแล้วนะครับ คันนี้ มา เดี๋ยวเราพาไปดูteaser กันก่อนนะครับ มาครับเรามารีวิวของแต่งกันเลยนะผมก็ มีส่วนไหนบ้างครับที่แต่งมาครับคันนี้
ก็แต่งไปหลายจุดนะครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่จุดบนก่อนนะครับ
ครับ
ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นปั๊ม Brembo Corsa 19 นะครับ แล้วก็มีของการ์ดแฮนด์
ครับ
TWM ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคลัตช์ TWM
ครับ
เป็นคลัตช์ TWM นะครับ ทีนี้มาดูข้างหน้าอันนี้เป็น ชิลนะครับ Magical นะครับ แล้วก็อุดกระจกคาร์บอนนะครับ คาร์บอน
ครับ
ส่วนข้างหน้าก็จะมีอีกนิดนึงก็จะเป็นของสายถักนะครับ
สายถัก
กุดดิกนะครับเดิน แล้วก็มีกาดหม้อน้ำของคอกมั้งครับน่าจะของคอก
ครับ
แล้วก็หลักๆนะครับ ที่มองเห็นก็คือจะเป็น fairing แต่งเป็น fairing สนามนะครับ
นี่เลยครับ
ลาย Red Bull ผสมระหว่าง Honda กับ KTM
ครับ ก็
นะครับ
สวยๆเลย
ถ้ามาเห็นอีกชิ้นใหญ่ๆก็จะเป็นครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ เป็นงาน pure คาร์บอนแล้วก็เป็นอุดเฟรมคาร์บอนเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็น subframe คาร์บอน นะครับ แล้วก็มีของเกียร์โยง RSV คาร์บอน
ครับผม
แล้วก็ เห็นอีก
นี่เลยครับ
นะครับ จะเป็นท่อ Akrapovic
ครับ
ปากโต R1 นะครับ ซึ่งเราจับมาใส่ slip-on อันนี้ slip-on ไทเทเนียมนะครับเดินขึ้นใส่เลยนะครับ
สลิปออนนะครับ โอ้สวยมากครับ
ก็ข้างบนตรงนี้เนาะยังไล่ไม่หมด
ใช่ครับ เยอะมากครับ
<laughs> ก็จะมีไอ้ ครอบถังนะครับ ส่วนหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ครอบถังทรงสนามคาร์บอนนะครับ
เหมือนเดิม ครับ
นี้มาโซนนี้นะครับโซนนี้ ก็จะเป็น บังโคลนสนามนะครับบังโคลนสนาม
ครับ
คาร์บอนนะครับ แล้วก็ครอบโซ่
ขอบโซ่นะครับนี่ครับ
คาร์บอนเหมือนกันเพียวคาร์บอนหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมี อันนี้น่าแถมไปหน่อยท้ายสั้นนกฮูก <laughs> แล้วอย่างหนึ่งก็คือก็จะมีกล้องข้างหน้าหลังนะครับ
นี่ อ้าว
มีกล้องหน้ามีกล้องหลังด้วยนะครับ
อ้าวมีกล้องข้างหน้าอยู่เลยครับ
ก็ขี่ไปนะครับ ข้างหน้าเห็นยังข้างหน้า
แล้ว กล้องอยู่ไหนครับผม
นี่ข้างหน้าอยู่ตรงนี้
นี่ครับ
ก็คือเวลาขี่ก็จะบันทึกภาพไปด้วยนะครับ
อ๋อ
ประมาณ7วันก็จะตัด ตัดตัดตัดเราคลิปก็จะเวลาบันทึกก็จะบันทึกทีละ3นาที3 นาทีตัด 3นาทีตัดครับผม
อืม ครับ มีประโยชน์ไหมครับพี่คิดว่าที่พี่ติดตั้งมาครับ
ก็มีนะสมมติว่าเราแบบเกิด อุบัติเหตุอะไรเงี้ยเราก็มาดูย้อนหลังได้อะไรเงี้ยแต่เราต้องรีบดูหน่อยเพราะว่าอย่าให้เกินประมาณ3-4วัน ก็คือถ้าเรา
อ๋อครับ
ไปเที่ยวไหนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราลืมอัดกล้อง GoPro เราก็ยังมีกล้องรถ ทั้งหน้าทั้งหลังให้เราดูครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีเราใส่เมมไว้อยู่ <laughs> มันจะบันทึกไว้
อ๋อนี่ครับเมมอยู่นี่
ตัวกล้องเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้
กันน้ำไหมครับ
อันนี้น่าจะไปกันน้ำแล้ว
เสียงดูเอา
<laughs> แต่บันทึกอยู่นะบันทึกอยู่
อ๋อบันทึกอยู่
แต่น่าจะไปแล้วแหละ
ครับ แล้วก็มีส่วนไหนอีกครับ
ก็จะเป็นน็อตปะปลายน็อต ปะปลาย ก็เป็นอลูมิเนียม
ไป
พี่ก็จำได้
ทั้งคันไหมครับนี่
มันก็มีทั้งส่วนที่มันเสียไปแล้ว พี่ก็ผสมเลยครับตอนนี้
อืมผสมกันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อ๋ออีกอย่างหนึ่งข้างหลังอีก
อ่ะ
นะครับ จะเป็นไอ้ ปากข้างของ RSV นะฮะครับ อันนี้จะเป็นปากข้างโลโก้แดงนะครับของ Brembo นะครับ Brembo กับ Spoon เล็กน้อย
ครับผม มา
ส่วนของเดิมติดรถก็เป็นพวกโช้ค นะครับโช้คไฟฟ้า การสะบัดไฟฟ้าก็อยู่ข้างล่าง โช้คไฟฟ้าแล้วข้างหลังก็โช้คไฟฟ้าเหมือนกัน
ไฟฟ้านะคราวนี้คือของเดิมนะครับ
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าคันนี้คือแฟตมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแฟนมาแล้วนะครับ อยู่ที่191แรงม้านะครับตรงนี้
ครับ
กับ4 torque ก็พอได้นะ ขี่สนุกขึ้น
ครับ แฟตร้านไหนมาครับผม
อันนี้ SBK ครับ SBK
นี่ ใครต้องรู้จักนะครับร้านนี้สุดจริง นะครับ
ฟังเสียงไหม
มี ฟังเสียงเลยครับ
เดี๋ยวเดินเบาก่อนครับเดินเบาก่อน
ดังดังพอดีเลยครับผมฟังดูครับ นี่หน้าจอนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น รอบตัวเลขนะครับ ตัวเลข
ครับ
รอบมันสูงอยู่เลย
โอ้ เกิน
รถเย็น
มันเย็นอยู่ครับ
<laughs> ใช่ใช่
มันก็จะเสียง
เลยไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ในชุมชนนี้สบาย
ใช่ครับ
ผ่านด่านนะไม่โดนจับ
ไม่โดนแน่นอนครับ เครื่องกำลังอุณหภูมิได้ที่ครับ 51 องศาครับ
ต้องลองไปรอบสูงๆถึงจะสนุก แล้วเราขับมันจะแบบ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหน่อย
ใช่ครับดีแล้วผมว่า เป็นเทอร์โบด้วยครับ ประมาณนี้ครับอุณหภูมิได้ที่แล้วครับ ก็จะมีหอมๆนิดนึง
มันจะหอมแล้วสักพักหนึ่งพอรอบมันได้มันจะหอมใช่ใช่
ขอเบอร์หน่อยครับ มาเนี่ยนะครับ ว่าติดมือหรือเปล่าครับผม ประมาณนี้ครับผม โอ้ ถือว่าชุมชน พี่ว่าด่าไหมครับ <laughs> โอเคครับก็นี่แหละครับประมาณนี้นะ CBR1000RR SP ตัวนี้เป็น SP ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ S 2017
2017 นะ พี่ขี่ไปกี่โลแล้วครับไม่
ตอนนี้ น่าจะ22,000นะครับ22,000
พี่คิดว่า22,000นี่พี่ใช้งานมานี่เป็นยังไงครับที่เจอผ่านประสบการณ์กับมันนะครับ
ก็ขี่ดีนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ขี่
ครับ
พอขี่ไปเรื่อยๆปุ๊บกลายเป็นว่าอ้าว20,000ละอะไรอย่างงี้ครับ
เอา
ใช่ใช่ใช่ ก็คือ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขี่ดี ช่วงล่างนี่โอเคเลยแหละ แล้วอย่างหนึ่งก็คือ มันจะดูแค่มิติเล็กไปหน่อยนิดนึงถ้ามองจากข้างหน้านะครับแต่ถ้ามองจากมุมเนี้ยมองจากข้างหลังไปมันก็โอเคนะมันก็ดูแบบ
มิติเล็ก
ใหญ่อยู่นะแต่ถ้ามองจากข้างหน้านี่คือเล็กเลยแหละ
ก็เป็นซูเปอร์ไบค์นะครับ
ถ้าไม่มีใครรู้จักก็คือไม่รู้เลย
ใช่ครับ
<laughs> ก็คิดว่าเป็นรถอะไรว่าอะไรอย่างงี้อะไรครับ ถ้าสมมติว่าเราแบบพวกเราเองเราจะรู้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็ไม่รู้
ใช่ครับ
รุ่นอะไรว่าอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่
นี่นะครับ ช่อง TM
อันนี้ชื่อร้านครับ <laughs> ชื่อร้าน
Shop อ๋อชื่อร้าน นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม CBR 1000นะวันนี้เราจะพาชมรถพี่วิทิวนะครับผมอ่ะ อันไหนครับ
แต่ขี่ตามพี่เปล่า
ครับ ได้หมดครับ
อะ
ได้หมดครับ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ขับไปก่อนนะครับผม หมวกโคตรหล่ออ่ะ <laughs> อยากได้หมวก ไปแล้วโอ้โหเสียงดุจัด โอเคเรามาตามดูพี่ CBR 1000 SP นะ รถแกแบบโคตรสุดอ่ะดู นะครับผมก็นี่ประมาณนี้นะครับผมท่านั่งการขับขี่ ผมว่าสรีระพี่แกนี่เหมาะรถคันนี้มากเลยนะครับผม แต่อยากเห็นพี่แกขับ R1 มากกว่า <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับผม โอ้หล่อ เรามันก็แค่650นะครับเราไม่มีตัวพันเหรอทำไงดี แสน sub เจอกันนะครับผมแสน sub เจอกันซุปเปอร์ไบค์นะ <laughs> ก็ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่า เพื่อเราจะเข้าสู่ 1,000 subscribe นะครับผมนะ แล้วก็อยากให้ครบผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนไวๆนะครับมันจะดีมาก โอเคเดี๋ยวจะตัดไปหลายมุมนะครับมีทั้งสองมุมเลย แล้ว โอ้ย เกิน ประมาณนี้เลยครับโอ้โห มุม โคตรหล่อโคตรจะเท่ เท่เกิน ขนาด CBR 1000นะครับคือเป็นรถที่แบบว่า ขี่ง่ายนะ เฮ้ยตามไม่ทันพี่ผมตามไม่ทัน พี่ผมตามไม่ทัน เย้โอ้โหมุมกล้องแบบ หลุมไอ้ เนี่ยครับผมก็ จะไม่ค่อยพูดมากนะผมเราจะมาเก็บเสียงท่อตอนเขียนก็ท่อแกจะค่อนข้างเงียบนิดนึงเอาไปทางนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม